ทุกคนเรื่องนี้ต้องรู้โดยทั่วกันนี้ดีลลับ
ตอน
BBQ Plaza ดีลครึ่งราคากลับมาอีกแล้วจ้าใครที่มีปัญหานัดเพื่อนไม่ได้
ใคร
ให้ลองพูดว่าแต่จ่ายแค่ครึ่งหนึ่งนะบอกเลยนั้นง่ายขึ้นเยอะเราก็รีบนัดแก๊งเพื่อนมากินที่ก้อนด่วนๆเลยสั่งอาหารแบบเต็มโต๊ะก็ไม่กังวลแล้ว
บอก เรา จะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดตำเตาหมูกระทะมาเป็น
ไม่ จะ
tower 3ชั้นแบบนี้มีครบทั้งหมูสันคอเบคอนหมูหมักไม่หมักหรือจะแยกสั่งเป็นหมูสันคอซอสเผ็ดและ3ชั้นหมักเอามาย่างบนเตาจุ่มกินกับน้ำจิ้มสูตร
มี หรือ
original แบบฉ่ำๆบอกเลยคือเลิศไม่ไหวที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเรามากินข้าวผัดกระเทียมเอาเนื้อป่นและราดน้ำจิ้มแบบนี้คือเต็ม10ไม่หักพวกเมนูของทานเล่นหมูสามชั้นทอดอันนี้ชอบมากรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามแซ่บสุดแถมทั้งหมดนี้จ่ายแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะเรามี
บอก แต่ ค่ะ เอา ยำ รส เรียก เพราะ
Grab Dine Out Deal ของร้าน BBQ Plaza ทำตามนี้เลยขั้นตอนง่ายๆแค่เข้าไปที่
แค่
Grab เลือก Dine Out หรือกินที่ร้านจากนั้นใส่โค้ด
จาก
BBQ Plaza ก็ลดเพิ่มสูงสุด 140 บาทยังไม่พอมีโค้ดส่วนลดธนาคารลดเพิ่มสูงสุดอีก
แต่ ยัง
120 บาทไปเลยเลือกดีลสุดคุ้มโดนใจซื้อดีลสุดคุ้มแล้วนำไปใช้ที่หน้าร้านได้เลยก่อนว่าโปรจึ้งๆแบบนี้มีแค่
เลือก ซื้อ บอก
7 วันเท่านั้นนะ ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 30 มิถุนายน 68 รีบกดด่วน
รีบ